ผลงานศิลปะในประวัติศาสตร์ถือเป็นมรดกของโลกที่ได้มาจากการศึกษาค้นคว้ารายละเอียดของอารยธรรมโลกในยุคต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญในการทำความเข้าใจต่อวัฒนธรรมของศิลปะในทั่วทุกมุมโลก และยังปรากฏให้เห็นถึงรสนิยมทางความงามอย่างมีวิวัฒนาการ ในส่วนของหอศิลป์หรือพิพิธภัณฑ์ศิลปะ นอกจากจะมีความงดงามด้านสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นตามแต่ละยุคสมัยแล้ว ก็ยังเป็นพื้นที่สำคัญในการจัดแสดงผลงานของศิลปิน และเป็นสถานที่เก็บรักษาผลงานที่สำคัญในประวัติศาสตร์ให้คงไว้ ซึ่งในประวัติศาสตร์ศิลปะก็มีผลงานระดับมาสเตอร์พีซที่มีมูลค่าสูงและสำคัญต่อโลกมากมาย ในวันนี้ Abdulthaitube จะพาไปทำความรู้จักกับ 9 หอศิลป์ระดับโลกที่เต็มไปด้วยผลงานระดับมาสเตอร์พีซกันครับ 1. พิพิธภัณฑ์ปราโด พิพิธภัณฑ์ปราโด ตัวอาคารถูกสร้างขึ้นด้วยคำสั่งของกษัตริย์ชาร์ลที่ 3 เมื่อปี 1785 เพื่อใช้เก็บของสะสมด้านประวัติศาสตร์ธรรมชาติ และต่อมาในปี 1819 ก็ถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ภาพเขียนและประติมากรรมของราชวงศ์ และได้เปิดให้สาธารณชนเข้าชมเป็นครั้งแรก โดยตั้งอยู่ที่กรุงมาดริดเมืองหลวงของสเปน พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีผลงานในระดับมาสเตอร์พีซที่โด่งดังถูกสะสมตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 12 จนถึงต้นศตวรรษที่ 20 อย่างมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือภาพเขียนที่มีองค์ประกอบอันน่าพิศวง และที่เคยเป็นที่พูดถึงกันในวงกว้างกับผลงานที่ชื่อ Las Meninas ของ Diego Velázquez และเขายังเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ของสเปนอีกด้วย สำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถูกจัดเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติของสเปนที่มีชื่อเสียงในระดับโลก 2. พิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่ พิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่หรือโมมา ย่อมาจาก Museum of Modern Art ก่อตั้งเมื่อปี 1929 ตั้งอยู่ในย่านมิดทาวน์แมนฮัตตันในนครนิวยอร์ก เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่จัดแสดงผลงานและเก็บรวบรวมสะสมผลงานศิลปะสมัยใหม่และศิลปะร่วมสมัยหลากหลายสื่อ ทั้งจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ ภาพถ่ายและสื่อผสมไว้มากมาย พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จึงถูกยกย่องให้เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีอิทธิพลมากที่สุดของศิลปะสมัยใหม่และศิลปะร่วมสมัยของโลก โดยมีผลงานระดับมาสเตอร์พีซมากมายรวมไว้ที่นี่ อย่างเช่นภาพเขียน The Starry Night ของแวน โก๊ะ ภาพเขียน The Persistence of Memory ของ Salvador Dalí หรือผลงานป๊อปอาร์ตชื่อ Campbell's Soup Cans ของ Andy Warhol เป็นต้น และพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองนิวยอร์กอีกด้วย 3. หอศิลป์แห่งชาติลอนดอน หอศิลป์แห่งชาติลอนดอนก่อตั้งเมื่อปี 1824 ตั้งอยู่ที่จัตุรัสทราฟัลการ์กรุงลอนดอน ถือเป็นหอศิลป์ที่มีผู้เข้าชมเป็นอันดับต้นๆของโลก โดยจัดแสดงผลงานภาพเขียนระดับมาสเตอร์พีซตั้งแต่กลางศตวรรษที่ 13 จนถึงศตวรรษที่ 19 มีผลงานที่โดดเด่นและดึงดูดผู้ชมจากทั่วโลก และหนึ่งในนั้นเป็นภาพเขียนของแวนโก๊ะที่เขียนขึ้นในปี 1888 ชื่อ Sunflowers ที่โด่งดังเป็นอย่างมาก แม้จะเป็นหอศิลป์แห่งชาติแต่รัฐบาลอังกฤษเพียงแค่ช่วยซื้อภาพเขียน 38 ภาพมาจัดแสดงตอนเริ่มต้นเท่านั้น หลังจากนั้นหอศิลป์แห่งนี้ก็ดำเนินการเอง โดยใช้การบริจาคเป็นส่วนใหญ่ ที่สำคัญนั้นหอศิลป์แห่งนี้มีการเปิดให้เข้าชมได้ฟรีตลอดปีครับ 4. พิพิธภัณฑ์ Hermitage เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก พิพิธภัณฑ์ Hermitage ตั้งอยู่ที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ประเทศรัสเซีย ก่อตั้งในปี 1754 โดยจักรพรรดินีแคทเธอรีนที่ 2 และเปิดให้สาธารณชนเข้าชมในปี 1852 โดยมีอาคารหลักคือพระราชวังฤดูหนาวที่เคยเป็นที่ประทับของจักรพรรดิแห่งรัสเซีย ด้านหลังเป็นท่าเรือและด้านหน้าคือพาเลสสแควร์ที่มีเสาหินอเล็กซานเดอร์เป็นสัญลักษณ์ ซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีผลงานศิลปะที่สะสมมากที่สุดในโลกไว้กว่า 3 ล้านชิ้น และในจำนวนนั้นมีผลงานระดับมาสเตอร์พีซอยู่หลายชิ้น เช่นภาพเขียนชื่อ The Holy Family ของ Rafael Absent Drinker ของ Picasso Woman in a Garden ของ Claude Monet เป็นต้นครับ 5. หอศิลป์แห่งชาติวอชิงตันดีซี หอศิลป์แห่งชาติวอชิงตันดีซีก่อตั้งเมื่อปี 1938 โดยสภาคองเกรส ซึ่งได้รับบริจาคทั้งเงินและผลงานสำคัญจำนวนมากจากชาวอเมริกันผู้มีชื่อเสียงหลายคน หอศิลป์แห่งนี้มีการจัดแบ่งตัวอาคารที่จัดแสดงตามประเภทศิลปะและยุคสมัย โดยอาคารตะวันตกจะแสดงภาพเขียนและประติมากรรมยุโรปยุคกลาง อาคารตะวันออกจะแสดงศิลปะสมัยใหม่ และด้านนอกอาคารจะแสดงงานประติมากรรมร่วมสมัยท่ามกลางสวนขนาดใหญ่ โดยมีผลงานระดับมาสเตอร์พีซที่โดดเด่นก็คือภาพเขียน Self Portrait ปี 1889 ของแวนโก๊ะนั่นเอง 6. Tate Modern ลอนดอน เทตมอเดิร์นก่อตั้งในปี 2000 บนพื้นที่ของอดีตโรงไฟฟ้าแบงค์ไซด์ในกรุงลอนดอน เทตมอเดิร์นเป็นหอศิลป์ที่จัดแสดงและเก็บสะสมผลงานศิลปะสมัยใหม่และศิลปะร่วมสมัยแห่งประเทศอังกฤษซึ่งมีผลงานระดับมาสเตอร์พีซโดยศิลปินที่เป็นที่รู้จักอยู่ไม่น้อยอย่างเช่นศิลปินป๊อปอาร์ต Andy Warhol กับผลงาน Marilyn Diptych ปี 1962 หรือผลงานร่วมสมัยสุดแปลกของ Joseph Beuys ในผลงานชื่อ Lightning with Stack in Its Glare ปี 1958 ถึง 1985 เทตมอเดิร์นจัดว่าเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ศิลปะสมัยใหม่และร่วมสมัยที่ใหญ่ที่สุดในโลก 7. พิพิธภัณฑ์วาติกัน นครรัฐวาติกัน พิพิธภัณฑ์วาติกันก่อตั้งมานับหลายร้อยปีตั้งแต่ปี 1506 โดยพระสันตะปาปาจูเลียสที่ 2 ตั้งอยู่ที่นครรัฐวาติกันในกรุงโรม ความอลังการของตัวอาคารทั้งภายนอกสู่ภายในที่มีทั้งงานประติมากรรมคลาสสิกชื่อดังและผลงานมาสเตอร์พีซยุคเรเนซองส์ที่อยู่ตามพื้นที่จัดแสดงผนังและเพดานมากมายหนึ่งในนั้นก็มีผลงานของ Michel angelo กับผลงานที่ชื่อว่า Creation of Adam ซึ่งถือเป็นผลงานชิ้นเอกของเขาและของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้อีกด้วย 8. พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทน นิวยอร์ก พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนหรือนิยมเรียกสั้นๆว่า The Met ก่อตั้งในปี 1870 เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา ตั้งอยู่ทางตะวันออกของเซ็นทรัลพาร์คในนครนิวยอร์ก มีผลงานศิลปะที่เก็บสะสมในครอบครองกว่า 2 ล้านชิ้น มีทั้งศิลปะนานาชาติทั่วโลก ตั้งแต่ยุคสมัยคลาสสิกจนมาถึงสมัยใหม่กันเลยทีเดียว โดยมีผลงานระดับมาสเตอร์พีซของจิตรกรชื่อดังอยู่มากมาย แต่ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ซึ่งหาดูได้ยาก และเป็นผลงานมาสเตอร์พีซของพิพิธภัณฑ์ที่มาจากยุคโบราณ เช่นผลงานวิหารอียิปต์โบราณที่ชื่อ The Temple of Dendur รูปสลักหินสมัยเมโสโปเตเมียที่ชื่อว่า Human Head Wing Bull and Wing Lion หรือ lamassu ครับ 9. พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ปารีส พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เดิมทีเคยเป็นพระราชวังของกษัตริย์ฝรั่งเศส และต่อมาถูกจัดให้เป็นพิพิธภัณฑ์ในปี 1793 โดยจัดแสดงผลงานศิลปะทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จนถึงปัจจุบัน ถือเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ใหญ่ที่สุดและมีชื่อเสียงมากที่สุดในโลก โดยด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ประตูทางเข้าสู่ชั้นใต้ดินเป็นจุดเด่น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่เห็นกันอยู่ในสื่อบ่อยครั้ง คือพีระมิดแก้วที่สร้างขึ้นในปี 1989 ผลงานที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกหลั่งไหลกันไปชมที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จนมีผู้ชมมากที่สุดในโลกคงหนีไม่พ้นผลงานมาสเตอร์พีซระดับโลกและยังเป็นผลงานชิ้นเอกของเลโอนาร์โด Da Vinci คือภาพ Monalisa ภาพเขียนพอร์เทรตอันทรงพลังที่แฝงไปด้วยความงามและความหมายมากมายนอกจากนี้ยังมีผลงานระดับมาสเตอร์พีซอีกมากมายหลากหลายยุคเช่นจากศิลปะยุคเรเนซองส์อย่าง Liberty Leading the People ของ Eugène Delacroix หรือแม้แต่ผลงานประติมากรรมจากยุคกรีกโบราณอายุราว 100 ปีก่อนคริสต์ศักราชที่ถูกพบจากซากปรักหักพังของเมืองโบราณบนเกาะมิโลในปี 1820 นั่นก็คือรูปปั้น Venus de Milo นั่นเองครับ